สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีคึกคักไปด้วยเซียนพระ เซียนพระหลากหลายมากเลยนะครับตอนนี้นะครับเริ่มมาเดินกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนพระรุ่นใหญ่เซียนพระรุ่นเล็กนะครับ หรือประชาชนทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับเริ่ม มาเดินเลือกหาซื้อพระเครื่องนำไปสะสมกันนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องหลากหลายมากมายนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่ครับพระกองนะครับพระกุพระเก่านะครับเครื่องรางของขลังมีทั้งหมดนะครับ ส่วนมากก็จะลุมหัวรวมแบบนี้เลยครับนี่พระราคาถูกๆนะครับ แผงพี่บุญช่วยเนี่ยองค์ละยี่สิบบาทนะครับโคตรถูกเลยนะครับ จะเหมากันไปเลยจัดไป จัดไปพี่บุญช่วยแบ่งเขาไป
ยังจะแข็งยังที่ซื้อเราถูก
เท่าไรแล้วเออ เท่าไรแล้ว เรามั่งเขามั่งแบ่งกันไป นิดหน่อยตกลงกันไป นี่ทางหลังก็มีเนี่ยองค์ละสิบบาทเหมาก็ได้ เหมาขายไหม เท่าไหร่ สองพันบาทนะครับจัดไปเด้ เราได้พระกองนี้ไปนะไปนั่งขายได้อีกเดือนหนึ่งเลย สองพันโคตรถูก ทางหลังเท่าไหร่พี่พี่ไปช่วยอ่ะ ไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
ทีของเราแล้วไหน
เออเดี๋ยววันหน้าวันหลังแบ่งกันดิ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ใจแข็งเมื่อกี้เอาไปแล้วร้อยหนึ่งเนี่ย
ต่อไปเอาซื้อไปแล้วร้อยหนึ่ง เท่าไหร่ อันนี้พาหน้าดีนะใส่ตลับด้วยเนี่ย ตลับเยอะเลย
ห้าพี่ต่อสิบห้าเขาเปิดสองพันแต่เขาขายไปร้อยหนึ่ง
อ๋อขายไปร้อยแล้ว
เออจบ
เปิดสองพันต่อพันห้ายังไม่โดนอีกเหรอ ฮะ
ไว้หนึ่งมันจะไม่จะ
เวลาผมไปหาเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไปซื้อของหนูนะพี่ช่วย
ตกสามพันเนี่ย เนี่ยดูผมบอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเผลอ
เออแล้วไปซื้อหนูบ้างนะหนูจะดู
เผลอบอกผิดไป
เออ
มันไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรสรุปแล้วเขาว่างั้น
แต่เนี้ย เมื่อกี้เจ้าหนูต่อสิบสองเองนะนี่เราให้สิบห้า
สิบห้ายังไม่โดนเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอสายๆแป๊บเดี๋ยวขายได้อีกหน่อยเดี๋ยวขายให้ตรงนั้น รออีกแป๊บ โอ้ยี่สิบบาทห้าสิบบาท จัดไป เอาช่วยช่วย ฝั่งนี้องค์ละสิบบาท สิบบาทเอง โคตรถูกอ่ะ เนี่ยโคตรเก่าเลยสิงเลี่ยมเงินด้วย ตัวเบิ่มเลย ตัวเดียวอยู่ อะไรล่ะใส่ได้ไหม ตลับป่ะนะ ตลับเงิน อ๋อซื้อซื้อตรงนู้นมาดิซื้อตรงนู้นมา
แล้วตกลงได้ซื้อกันป่ะ
ยังเลยครับยัง
มันยังไง
แต่ผมซื้อมาแล้ว
นี่เหรียญหลวงปู่เพิ่มครับเหรียญป้องอ้อย สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นพระดีนะครับจังหวัดนครนายก แผงพระเยอะมากนะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะท่านใดที่จะเดินทางมานะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองเนี่ยนะครับนะผมแนะนำเลยนะครับนะมาแต่เช้านะครับนะมีพระหลุดพระหลงนะครับพระกุพระเก่ามากมายนะครับ
เอาเลยพี่ไปเอา
เอาจัดไป เนี่ยเขายอมให้แล้วเนี่ย
แต่เท่าไหร่
โอ้โหให้แปะอีก
โอ้ไอ้บ้าโง่ไอ้เหี้ยก็พูด
<laughs> เป็นไง ฝั่งนู้นเถียงกันน่าดูเลยเห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวพี่ ผมเพิ่งเจอเนี่ย นี่ไปเหมาที่ไหนมาได้เนี่ยพระเลี่ยมทองเนี่ยพี่
ไหน
เนี่ย
เหลืองเชียว
เหลืองเชียว
พระแท้แต่ทองเก๊
พระอ๋อพระแท้แต่ทองเก๋ไอเราก็นึกพี่ยอดชายได้เขาแล้ว
นึกว่าทอง
นึกว่าฟุกเขาแล้ว
นึกว่าทองแท้พระ
นึกว่าทองแท้เกือบไปแล้วแหม
พระแท้ทองเก๊
อ๋อ
คนไทยก็เก๊ด้วย
อุ้ย
คนก็เก๊พระก็พระแท้รอดไปอย่างเดียว
<laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะผมโภชน์ พิกุลทองนะครับมีแต่เรื่องดีๆครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ